สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับพบกับช่องจ่าเทรดเดอร์หุ้นสร้างชีวิตนะครับ เรามาวางแผนเทรดหุ้น TIPCO นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราดูของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ นี่คือกราฟของ TIPCO นะครับ ดูงบการเงินก่อนนะครับกำไร ปีหกหนึ่งติดลบสามสิบล้านหกสอง กำไรสองร้อยเจ็ดล้านนะครับหกสาม สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดล้านนะครับปีหกสี่นี่ครับ สี่ร้อยยี่สิบแปดล้านนะครับ ลดลงนิดหน่อยนะครับสำหรับปีหกสี่นะครับแต่กำไรก็ยังดีอยู่นะครับ เราไปดูที่กราฟนะครับ กราฟกำลังย่อลงมากำลังจะ ดีดขึ้นต่อนะครับสำหรับกราฟนะ ย่อแล้วก็ไซด์เวย์มาตรงนี้ทำการเก็บหุ้นนะครับ นะ และตอนนี้กำลังเริ่มดีดแล้วนะครับ สำหรับการเข้า action ของ TIPCO นะครับ เพื่อน action ได้เลยนะครับในจุดนี้นะ ตั้งแต่เก้าบาทเจ็ดสิบไปจนถึง สิบสตางค์สิบบาทนี่นะครับเก้าบาทเจ็ดสิบไปจนถึงสิบบาทนี่นะครับ นะเพื่อนๆสามารถเข้าซื้อได้เลยนะครับในจุด แถวนี้นะครับ บริเวณนี้ ส่วน stop loss stop loss นี่คือ stop loss นะครับ stop loss แรก เก้าจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็ เก้าจุดสี่ศูนย์ นี่เป็นแนวรับนะครับ เก้าจุดสี่ศูนย์ นี่คือแนวรับนะครับ นะใช้เป็น stop loss เวลา นะตลาดมีปัญหานะหนักๆหนักๆนะครับโดนเทขายหนักๆใช้แนวรับนี่เป็น stop loss ก็ได้นะครับ จะเอา stop ใครที่เล่นไวนะครับก็ใช้ stop loss เก้าจุดเจ็ดศูนย์ นี่นะครับเป็น stop loss นะครับ นะส่วนกำไร กำไรนี่ ใช้แนวต้านนะครับเป็นตัวดูกำไรนะครับ ต้านแรก ต้านแรกคือปะ เป้าหมายแรกของเรานะครับต้านแรก ต้านที่สอง นี่นะครับ คือเป้าหมายต่อไปในการทำกำไรนะครับ นะของ TIPCO นะครับตอนนี้ราคาก็ดีดขึ้นมาแล้วก็ มาสร้างฐานอยู่ตรงนี้นะครับมาเก็บของหรือว่าพักฐานแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับนะตอนนี้เก็บของเตรียมจะวิ่งต่อนะครับอยู่ตรงนี้นะครับยกระดับขึ้นมาแล้วนะครับ นะ เรามาดูกันนะครับ Stop loss เท่าไหร่นะครับ มาดูกันนะ Stop loss หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Stop loss ต่ำมากนะ กำไรต้านแรกครับ ห้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ต้านที่สองกำไร สิบหกจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ มีต้านที่สามข้างบนนะครับ สิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับ นี่ก็กำไร ยี่สิบแปดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าทะลุขึ้นต่อไปได้นะครับ นะนี่คือการวางแผนเทรดหุ้น TIPCO นะครับ เราดูกราฟของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ เป็นเกณฑ์นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปหัวใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ผู้จัดทำนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ดูกันเพื่อทำเงินไปด้วยกันอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับนะยังไงก็อยากช่วย กดให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ